สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเขาคีรีวงกตนะคะ เขาคีรีวงกตอุดร เราจะนั่งรถคันนี้
พอดีไอ้ทั่วไปอาหารเหลืออยู่ชุดหนึ่ง
ไปที่มันจะเป็นน้ำตกนะ แล้วก็ มันจะมีข้าวที่ใส่ในกระบอกด้วยนะคะแต่เราจะนั่งรถนี้ไป เขาเรียกว่ารถแต๊กแต๊ก
เนี่ยมันบายเนี่ยผมต้องกู้ออก คุณจะโบสู้
เฮ้ย โคตรคลาสสิกอะเดี๋ยวเราจะมาลองดูนะคะ ว่าเราจะนั่งไปกันยังไงนะคะ มันต้องสนุกแน่ๆทุกคน แอบพูดไง ดูเสียงถึงเป็นอย่างนี้ ชี
แค่3 องศา
อากาศดีมากทุกคน ลมพัดแบบ
แค่3 องศาแต่4
ดีมาก
องศาก็จับน้ำจนมือกระด้างเลย
เฮ้ ย ตัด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  ออกมาแล้วนะคะทุกคน เรานั่งรถอย่างนี้ <laughs> แม่กับหลานนั่งข้างหน้า โอ้โห อยากจะให้ฟัง ว้าว ได้ยินเสียงรถไหมคะแต๊ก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  นี่ แม่กับหลานนั่งข้างหน้านะคะ แล้วก็นั่งข้างหลัง บรรยากาศแบบสุดคันทรีมากเลยนะคะ ได้ยินเสียงเราไหมได้ยินเสียงแต่รถใช่ไหม นี่นะคะ เราก็จะไปเป็น ระยะเวลาระยะการเดินทาง1 ชั่วโมงนะคะ ในการที่จะนั่งรถแต๊ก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 นี้ไปนะคะแล้วก็จะผ่าน ถนน แล้วเราก็จะลงน้ำนี่ห้วยน้ำนี่ โดยการนั่งรถคันนี้นั่นแหละ ระหว่างทางนะคะ เราก็จะชมธรรมชาติข้างทางไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลย ที่นี่ของขึ้นชื่อก็คือกาแฟนะคะ เรามาแบบโชคดีมากๆเลยนะคะ ก็คือว่า ถ้ามาก็คือจะต้องจองตั๋วไว้ก่อนนะคะ ไม่ใช่จองตั๋วจองคิวเอาไว้ก่อน เพราะว่ามันจะมีรถแล้วก็บนรถน่ะจะบริการเรื่องของอาหารนะคะ แต่ว่าถ้าเราไม่ได้จองมาเราก็จะไม่มีอาหารกิน แต่ดีมากเลยนะคะ มีกลุ่มหนึ่งที่เขาแบบไม่มาเราก็เลยได้อาหารเขาด้วยนะคะ ก็จะเป็นการเหมานะ 1,500 บาทนะคะ 4 คนก็จะได้อาหารด้วยนะคะ ว้าวนี่ก็ตามทางนะคะ เราก็จะมีเพื่อนร่วมทางที่เดินกลับมา รอให้เขาผ่านไปก่อนนะคะ คน รู้สึกแม่จะกลัวนะคะ แม่หันหน้ามาหน่อย <laughs> แม่ไม่กล้าหันหน้ามา adventure มากนะทุกคนทางลงก็คือพาแม่เล่นไวกิ้ง <laughs> เอิงเอยก็คือจะเจอตกอยู่แล้ว
เอาไงจับดีๆนะ
<laughs> สนุกมากเลยเขา คุณยายเมาไม่ออกแล้วนะคะอ้ายน้ำสวยมากเลย
ได้มาคนเดียวพ่อแม่ผม
คุณยายจะขอลงเดินแล้วนะคะ ขอเดินเอา ว้ายน้ำสวยมากเลยทุกคน
โอ้ยเอาผักกาดมาดิไม่ได้หรอก
<laughs> ตอนแรกว่าจะเอาผักกาดมา ว้าวก็แก๊กก็แก๊กมากเลยนะคะตอนนี้ ว้าวตื่นเต้น ชอบ ชอบชอบชอบ ดูทางที่ เราลงมาเมื่อกี้นะคะ <laughs> ทางที่เราลงมาเมื่อกี้นะคะ มันก็เป็นน้ำตกลงมาอย่างนี้เลย โอ้สวยมาก คุณยายก็ได้ระทึกไปแล้วเมื่อกี้ลึกมาก <laughs> ขาเพื่อนนะคะ ถึงน้ำ <laughs> เรานี่ไม่ถึงจ้า ว้ายน้ำเขาบอกว่าเย็นมากเลยนะ เพื่อนบอกว่าเย็นมากนะคะ แต่เราไม่ถึง <laughs> ขาสั้นแงเฮ้ยเราได้จุ่มน้ำแล้วนะคะ
ขาเลยถึงน้ำเหรอ
ถึงแล้ว ขาเงยถึงนิดเดียว
โอ้ยจับดีๆนะ
เอ้ยจับดีๆลูก
จับไปด้วยนะ
ขาถึงน้ำแล้วค่ะขาถึงน้ำแล้วดีใจจังเลย น้ำเย็นมาก ไปค่ะ ไปกันต่อกับความแต๊ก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 นะคะ ขึ้นมาจากน้ำกันแล้ว หลังจากที่เมื่อกี้พี่เขาจอดให้เล่นน้ำนะคะ <laughs> แม่ชอบนะคะ แม่ชอบ น้องๆก็ชอบนะคะ แม่รู้สึกจะ happy มาก หลังจากได้ลงน้ำนิดนึง อุดรสวยมากๆนะคะ ต้องมาเที่ยวกันให้ได้เลยนะคะ เขาคีรีวงกตแต่ว่าอย่าลืมที่จะ โทรศัพท์มาจองก่อน เดี๋ยวจะไม่ได้กินข้าวกันนะคะ ขึ้นมาจากน้ำแล้วนะคะ ขึ้นมาบนอย่างนี้ ขึ้นมาจากน้ำแล้วนะคะ มันก็จะเป็นทางขึ้นแบบเมื่อกี้ แล้วเราก็จะลงน้ำต่ออีกรอบหนึ่ง เพราะว่าตรงนี้ก็น่าจะลึกนะ หรือไม่ก็เป็นทรายนะคะ ว้าว น้ำสวยมากค่ะ
เอ้ยจับดีๆนะเตยนะ
แรงมาก มีหินใหญ่ด้วยนะตรงนี้ เป็นอะไรที่ท้าทายมากนะคะ จอดถ่ายรูปอยู่3จุดนะคะ รู้สึกแม่ชอบเราก็โอเค
ค่ะ
น้ำแอบแรง สวยจริงๆนะจะบอกให้ ตอนนี้น้ำแบบเย็นมากเลยนะคะ แผนแรกคิดว่าจะเอาผักกาดมาด้วย แต่ตอนนี้ก็คิดถูกแล้วที่ไม่เอามานะคะ เพราะว่าน้องคงจะสั่นงกแงกงกแงกงกแงกแน่ๆ ดึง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  ตึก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  แม่เอวงอสงสัยโดนด่าแน่นะคะ แอบเจองูน้อยมาด้วยนะคะเมื่อกี้
ค่ะ
ตัวเล็กๆไปตามทาง
อ๋อขึ้นทางนี้ เริ่มจับดีๆนะ
ว้าว เป็นทางขึ้นที่ อะไรวะเนี่ยมากเลยค่ะ กรี๊ด <laughs> สูงมากจ้ะ
เนี่ยเหรอคะต้นตะเคียนเพื่อนโอ้โหตะเคียนใหญ่มาก
อ๋อ
โอเคจะทอดปลายไหม สองงาน
อะไรนะคะ
สอง
โอบ2คน
คนเดียวพอ
ต้นตะเคียนนะคะ <laughs>
ใหญ่ไหม
ใหญ่มากไม่เคยเห็นอ่ะ
ใหญ่มา ก ดูทางของเรานะคะ หลายทางซะเหลือเกิ <laughs> ทั้งน้ำทั้งหิน แล้วก็เป็นป่า <laughs> ว้าสุดยอด adventure เลย เมื่อกี้เจอสัตว์น้อยน่ารักนะคะ น้องงู <laughs> ปลาเปิลไม่เจอหรอกเจองูเด้อ ว้าว เรามาผ่านทุ่งนานะคะ แบบที่ไม่ต้องเดิน จะเป็นทุ่งนาแบบ ขี่รถแต๊กๆน้อยมา เราต้องขึ้นเนินอีกแล้วทุกคน <laughs> ดูทางที่เรามานะคะ ว้าว สวยมาก เป็นทุ่งนานะคะ ทุ่งนาเสร็จเราก็มาเจอสวนยางนะคะ ดูทางที่เราต้องขึ้นไปนะคะ ป้าโถ <laughs> พูดคำอื่นไม่ค่อยถูกเท่าไหร่แล้วนะ ไปสวนยางจ้า ว้าย สูงด้วยนะคะ โอ้ <laughs> เจอทุกรูปแบบนะคะ ทั้งหินทั้งน้ำแล้วก็ป่าสวนยางนะคะ เป็นทางล่องน้อยๆนะคะ ค่อยๆกระดึบไปนะตอนนี้ ก่อนที่เราจะกลิ้งตกลงไปต้องจับค้ำ ลงไปก่อน ดูทางนะคะ ทุกคนที่เรามา <laughs> อ๋อ ดอก อะไรนะ ดอกไม้ <laughs> โห สวยนะคะ ก็จะมีต้นกาแฟด้วยระหว่างต้นยางนะคะ ที่เราบอกว่าที่นี่ก็จะขึ้นชื่อเรื่องของกาแฟนะคะ เขาคีรีวงกตนะคะ ก็รวมๆกันก็เป็นกาแฟ วงกตนี่แหละนะคะ มีเลี้ยงไก่ด้วย สวนยางอยู่ มี The Dog คิดว่าเป็นมิตร <laughs> โอ้โห คันทรีมากทุกคน มันดีมากเด้อ แล้วเราก็จะ ลงไปอีกรอบนะคะ ดูทางสิคะ อ้าว ทางดีค่ะ จะกรีดทำไม <laughs> ทางของเรานะคะ ทีมผู้สูงอายุนะคะ ว่าอย่างนี้เราคิดถึงเพลงของบางทันเลยเด้อชื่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 อดืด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  <laughs> ยังไม่ถึงที่กินข้าวนะคะ ผ่านไปจะ40 นาทีแล้วเถอะ รถมอไซค์ข้ามน้ำด้วยนะคะ ตอนนี้คุณลุงแบบรถติดอะค่ะ ถ้าสมมติว่ามันเข้าที่ อะไรนะหัวเทียนนะก็ลำบากอีกเนาะ อ๋อขอให้คุณลุงไปได้นะคะ คลาสสิกมากนะคะพื้น <laughs> กี่คน นะคะทุกคน เพื่อนร่วมทางของเรานะคะ ถึงแล้ว
นะ
เย้ อ้าวเราเจอเพื่อนร่วมทางมากมายเลย ถึงแล้ว ที่กินข้าวของเรานะคะ ยังไม่ถึงแหละอะไรกันเนี่ย ไม่ถึงแหละ โอ้โห รู้แล้วนะคะทำไมทุกคนถึงหิวข้าวมาที่นี่แล้วทำไมกับข้าวถึงอร่อย อย่างนี้นี่เอง อย่างนี้นี่เองค่ะ ถึงแล้วนะคะ กับข้าวที่เราสั่งไว้ก็ถึงแล้วนะคะ ด้วยความร้อนใจ <laughs> มาเพื่อกิน อาหารที่นี่เขาบอกว่าอร่อย อะไรคะ แกงส้มนะคะ เว้ยแกงส้มทำมาจากกระบอกนะคะ ไก่ย่างที่เขาบอกว่าอร่อยมากแล้วก็เดี๋ยวจะมีส้มตำนะคะมีน้ำแข็ง ข้าว พี่อ้อมดึง
อ๋อ
หุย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 
ดึงอย่างนี้เลยเหรอคะ อุ้ยมีผึ้งด้วยเหรอตัวอะไรอ่ะ
ไม่ใช่ผึ้งอ่ะต่อ
ตัวต่อเหรอคะ
ข้าว ระวังนะคะ
แล้วเปิดยังไงคะ อ๋อ
ข้าวเป็นอย่างนี้ค่ะทุกคนว้าวห่อด้วยไม้ไผ่ต้องหอมแน่ๆเลยขอลองหนึ่ง
อันนี้ใบอะไรเนาะ
ค่ะ
หลาม
หอมหอม
หลามข้าว
เรื่องที่น่ารักมากเลยนะคะก็คือช้อน
เรียกมานั่งฝั่งมาให้คุณยายนั่งฝั่งนู้นลูก
ทำมาจากไม้ไผ่ นะคะ
อธิษฐานก่อนลูก
แล้วก็
ขอบคุณพระเจ้าก่อนลูก
มี แก้วน้ำนะคะ
อ่ะแม่อธิษฐานเลย
น่ารักมาก
ขอบคุณพระเจ้า
ครบทุกอย่างแล้วนะคะ ช้อนแก้วน่ารัก
ช้อนแก้วน้ำ
เข้ามาเพื่อเจอความน่ารักนี้นะคะน่ารักมาก
เผ็ด
เดี๋ยวเราจะลอง
อันนี้อะไรลูกแกงส้มนี่เหรอ ตักขึ้นก่อนหนูแกงส้มอะไร
ตักใส่ปากกัน
แกงส้มอ่ะ
อาหารรอบที่สองนะคะ
สมุนไพร
แม่ ช่วยรีวิวอาหารหน่อยนะคะอันนี้คืออะไรอะคะ
อันนี้ไก่ปีกทอดสมุนไพรค่ะ
ไหนแม่ลองเอาช้อนตักแกงกินสิคะ
โหร้อนมาก อันนี้แกงส้ม
อ๋อขอบคุณค่ะ
แกงส้มอะไรนะคะนี่
แกงส้มหยวกกล้วยป่าครับ
โอ้แกงส้มหยวกกล้วยป่าค่ะอย่างแซ่บเลยค่ะอย่างแซ่บเลย
เขาเรียกว่า หัวใจนางมัจฉา
โอ้หัวใจนางมัจฉา <laughs> ค่ะอย่างแซ่บเลยค่ะเนี่ย
หัวใจนางมัจฉา หัวใจปลาเนี่ยเอาตักไม่ขึ้นนะ <laughs> อ๋อไม่ชินกับช้อนไหนลองตักใส่ปากสิคะ ตักเลยค่ะเอานิดนิด
คำใหญ่จัง
อร่อยไหม
อร่อยไหม
แซ่บ
แซ่บนะคะ
แซ่บค่ะ
ยอมค่ะชมอะไรสักหน่อยนะคะ
น้องเลย เอาข้าว เนี่ย
หิวมากค่ะ
ชมข้าวค่ะข้าวแบบ
อันนี้
ก็คือแบบข้าว
ยาวดีมาก
ข้าวหลามนะคะเนี่ยข้าวหลาม
ก็อร่อยมาก
ข้าวหลาม
ข้าวเหนียวข้าวหลามแบบว่าเขาไม่นึ่งเขาไม่นึ่ง
ใช่แล้วก็ไก่ก็แบบอร่อยมากค่ะเพราะว่ามัน
ใช่ แต่ว่า มันเอาใส่กระบอกไม้ไผ่นะคะแล้วก็ดึงออกมานะคะข้าว
แล้วก็เราได้กินไก่แบบร้อนๆด้วยค่ะอร่อยมากค่ะ
ร้อนๆพี่เอ๋ยนำเสนออะไรสักอย่างหน่อยลูกอะไรดีพี่เอ๋ยเคิร์น
เออขนมอะไรส้มตำนี่ปลาเผาปลาเผา
เอ้ยส้มตำเหรอ ส้มตำอันนี้เผ็ด
ส้มตำก็แซ่บ
ใช่
มีแมลงต่อตัวต่อมา
<laughs>
นี่ ปลาเผาปลาเผาอย่างแซ่บเลยค่ะ ปลาเผา
ปลาเผาแม่ชอบปลาเผานะคะตัวใหญ่มาก
ชอบ ชอบมากแซ่บค่ะแซ่บ
มีตัวต่อมานะคะเป็น
แซ่บแซ่บแซ่บ น้องเอ้ยพี่จะต่อทู่นะลูก
ทำยังไงดีอ่ะกับต่อตัวเนี้ย เนี่ยใครไม่ได้เลยนะคะ
ต่อตัวต่อมันจะมากินกับน้องอ้อมลูก
หนู อุ้ย
ตัวต่อ
ผัดไม่ได้อ่ะ เราจะลองชิมส้มตำที่นี่นะคะเพราะว่าอร่อยมาก กลัวมันบาดปากมากก็เขาก็หล่ออยู่เนาะ แก้วน้ำน่ารักมากนะคะ
น้องนั่งลงเลยลูก
แก้วน้ำ น่ารักมาก แล้วก็มีน้องไก่
เดี๋ยวตีตาเลย
ไก่ได้เยอะมากนะคะเขาคิดว่าเป็นประมาณ 8-10 คนเดี๋ยวเรามา4 คน ไก่ ไก่อร่อยมาก
ข้าวหลามอร่อย ข้าวเหนียวเป็นหลามเป็นหลาม
ข้าวเหนียวข้าวหลาม
ก็ใส่กระบอกไม้ไผ่นึ่งเผา
นี่ค่ะตอนนี้เราหนีตัวต่อมา
เอามาเยอะ ใกล้ๆหนูน่ะ
เฮ้ย จะปัดออกยังไงดีอ่ะ
โอ้ยตายตายตาย ตัวต่อนั่นนี่
ไปแล้วจ้ะ ดูแกงหยวกกล้วยกันนะคะ ดูหยวกนี่นะเขาบอกว่าเป็นหัวใจ อะไรนะเมื่อกี้จำไม่ได้แล้ว
หัวใจมาจ๋า
หัวใจ มัจฉาเว้ยมันมาอีกแล้วแหละ เห็นไหมคะตัวต่อแบบว่ารังควานเราเมื่อกี้เราแบบกินต่อกันไม่ได้เลย
ทำไมมันชอบหาย
เขาจึงมีผ้ามาไล่มันเนาะ
หยวกกล้วย <laughs> ทำยังไงดีคะเนี่ย ตัวต่อมันแบบ ไม่ไหวแล้ว คิดว่าถ้าต่อยก็คงตายแน่
โอ้ปวดตาย
ๆงั้นเราไปแจ้งเจ้าหน้าที่ขอบคุณนะคะ อร่อยมากทุกคนอันนี้คือเป็นที่ขึ้นชื่อของที่นี่แบบ มันกำลังจะเฮ้ยกำลังจะกินเนื้อเราแล้วนะคะ
ทำไมเอาไปเลย
ในที่สุด ก็ให้น้องกินอันนี้แหละนะคะเพราะว่าน้องจะได้ไม่ต้องมากวนเราอีก บ้าบอมาก
เอาถ่ายใกล้ๆถ่ายใกล้ๆเลย
แม่ก็จะให้ทานน้องต่อนะคะ
ถ่ายตัวต่อ
น้องต่อก็จะมาต่อยเรา ค่ะก็ยังโอเคกับ หยวกกล้วยนี่อยู่นะคะ
อร่อย
ก็ขึ้นชื่อ
เลย
ขึ้นชื่อก็ต้องให้ดีแหละนะ ว่าจะไปหยิบกินของต่อ กินก็ได้นะคะเฮ้ย
อืมทำจริง
เฮ้ยบินขึ้นละ เป็นไก่ย่างที่อร่อยที่สุดในโลกเขาบอกงั้นเพราะว่ามัน หิว ไปแล้วนะคะ เรามาต่อตอนขากลับกัน
เออนั่งดีๆลูก
ผู้ร่วมอุดมการณ์ได้ หยุด เพื่อกินทุกสิ่งทุกอย่างกันแล้วนะคะ บ๊ายบาย ค่ะสมิดาบ๊ายบายค่ะ
หนูก็เทน้ำเอาลอง เอาขวดน้ำมา
เดี๋ยวเราจะปิดคลิปกันแล้วนะคะ สนุกมากสำหรับเขาคีรีวงกตนะคะ อย่าลืมมาอย่าลืมจองสถานที่นะคะ เพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะไม่มีอะไรกินนะคะ ถ้ามาถึง
อันนี้สาม
ก็วันนี้เราจะกลับแล้วนะคะค่ะกลับแล้วได้นั่งข้างหน้าด้วยทุกคน
70 บาท คุณยายลดให้ไหม
ได้นั่งข้างหน้านะคะ ว้า
ลดเลย70 ลดให้10
ว
บาทไหม
ก็เออลดได้ลูกลด
หมดแล้ว
ฟักทองโลกี่บาทได้
สวยมากนะคะ
หนึ่งสองสาม
ถ้ายังไงอย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะ
ฟักทอง
เขาคีรีวงกต
ฟักทองโลกี่บาท เออ
เจอกันคลิปหน้านะคะ อุดรของดีมีเยอะแยะเลย อย่าลืมมากันนะคะ
ได้ลูก
ลูกมัน
<laughs>